ห้องเบียดตัวนี้
การแจ้งเตือนความปลอดภัย มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชี ยี่สิบแปด ของคุณแล้ว ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ใหม่แล้วเพิ่ม ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด หก สอง สี่ สี่ แปด นายบัญชี
เอาคือบัวนั่นล่ะ
กินเอาไหม
แฮงก็เปิดไฟสายมันหยัง
ทำไมคลิปไปตัว
โอ้ยฟานแดงไผ่ลองมามีผู้ชาย
ลงมีท่อ
อืม
มันถูกว่าอะไรมันเหลือดังเครื่องคุณนะ
ของหวานยังตัวพี่เนย เป็นของหวานของโปรดเด้
กะกะข้อข้อกับเขียวมันก็ได้อยู่
ว่าแขวเหรอ พี่เนย ของโปรดเป็นของหวานยังก็เป็นของโปรดไปแล้ว
กันกัน อุ้ยมันไม่โอ บอกกับไปดีสิ เขาเรียกไส้มือ
อืม
เอามืออันนี้มากินก็ได้ด้วยนี่ เอาฝามันก็มีให้ตักโอ้ยอยากกินก็ใส่ฝาตักเอาแหมมันก็ตักได้อยู่โอ้ยเอาฝาถิ่มไปแล้ว ไม่อยากกิน
เอามือด้วยมากินมันกินยาก
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ฮุก